สวัสดีฮะท่านผู้ชม เกมนี้มีชื่อว่า HoloRunner นั่นเอง ก็เป็นเกม fan-made นะครับผม ผมลืมชื่อผู้ผู้พัฒนาไปแล้ว <laughs> ก็ด้านล่างก็น่าจะมีนะ แต่ว่าชื่อสตูดิโอของเขาก็มีนะครับ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันนะ โอเค ก็เป็นเกมที่เอาตัวละคร VTuber นะครับ ของค่าย Hololive นะฮะ มาทำเป็นเกมนะครับผม อันนี้ผมไปลองหามาเล่นดูนะครับผม จริงๆมีเยอะมากเลยนะ fan-made ที่เขาทำกันนะก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับผม โอเค อันนี้จะรู้สึกว่าเป็นเกมแนววิ่งนะครับ เก็บของนะ ผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากนะครับ เพิ่งเล่นไปแค่ สองสาม วินะฮะ แล้วก็มาอัดคลิปเลย ง่ายดี อ่า เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมมันจะเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวกดปุ่ม play กันไปเลย อ่า ตอนนี้ก็ให้เลือกตัวละครนะครับ รู้สึกอันนี้จะเป็นกูล่า อันนี้จะเป็นอาเมะนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเปโกะนะฮะ มีสองหู อันนี้น่าจะเป็นลูเชีย หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง <laughs> Ability Shield <laughs> เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้เดาไม่ได้ รูป รูปไม่รู้ อันนี้น่าจะโคโลเนะนะฮะ เป็นดองโก้โหมดนะครับ Speed Up จะมี ability ด้วยนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้แค่จำสองครั้ง มันจะมีกระโดดใช่ไหม กระโดดสองครั้ง สอง ห้า แล้วก็สาม ตายยี่สิบห้า ปลดล็อกตัวนี้เหรอ โอ้โห จัดไปเดี๋ยวรออะไร ไปลองเล่นดีกว่า Press space bar to jump โอเค อ่ะอ่ะ กูยังไม่ไปไหนเลยตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิ double point ด้วย อ๋อ ต้องเก็บสี่ เอ้า what เมื่อกี้บั๊กเหรอ หรือว่าไง อะไรอ่ะ ตายเฉยเลยอ่ะ ตายได้ไงวะ กูโดนอะไรอ่ะ อ๋อ น้ำหนามนี่เหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้เองสินะเอ้ย กระโดดสองครั้งได้ด้วย โอ้ยฮัทเอ้ย โอ้โห อารมณ์เหมือนเกมที่แบบว่าเวลาเราไม่มีเน็ตนะฮะ เห็นเขาบอกว่าตายยี่สิบห้าครั้งใช่ไหม จัดไป เฮ้ย โอ้โห เกือบไม่รอด เอ้ย อืม นิดเดียว เดี๋ยวผมจะตายให้มันถึง ยี่สิบห้า ครั้ง จริงๆก็ไม่อยากตายหรอกนะ แต่มันเกมมันดูแบบยากๆไงก็ไม่รู้ เนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แม่งหายไปได้ด้วย แม่งหายไปได้อย่างไร อ๋อ ถ้าเก็บสีส้ม remove spike โอเค ก็คือ ลบหนามออก เออ ก็งงว่าทำไมมันหนามมันหายไปไหนวะ กูก็เล่นๆอยู่ นี่ไงต้องเก็บ เฮ้ย เป็นแล้ว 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 ไอ้ยา นี่มันเอาอะไรกันนี่ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมปลดล็อกตัวละคร ที่อยากได้แล้ว เฮ้ย อย่าลน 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 เอ้ย นี่ไง มีเปลี่ยนตัวละครแล้วครับผม เอ่อ มี speed up ใช่ไหม ลูเชีย ลูเชีย มีเกาะ เอาลองเปโกล่าก่อน <laughs> เพลง อันนี้กระโดดได้ห้าครั้งเนาะ เออ ดีหน่อย อ่ะฮะฮะ แต่ปัญหาคือแม่งจะเร็ว นั่นไง แม่งมาแล้วเฮ้ย ไวไป ไว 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 เอ้ย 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 จะถึงหมื่นแล้ว จะ จะถึงหมื่นอะไรวะ <laughs> ต่างกันต้องเยอะ เอ้ย อื้อหือ ข้อดีของการแม่งโดนห้าครั้งมันอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ตายอยู่ดี มาผมจะทำให้เปโกล่าถึงหมื่นได้ดู น่าจะได้แหละ ไม่น่ายาก ต้องเก็บเหรียญด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่เก็บเหรียญนี่คือแต้มมันไม่เพิ่มเลยอะ ไม่ใช่ว่าจะวิ่งแล้วได้ได้อย่างเดียวนะ เก็บเหรียญด้วย อย่าลืมล่ะ ถึงแล้ว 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 <laughs> ถึงแล้ว โอ้โห เกือบ ขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว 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 ตา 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 ปรับไม่ทัน เดี๋ยว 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 <laughs> เฮ้ย เปโกล่าสนุก ได้อยู่ ได้อยู่ เปโกล่าได้อยู่ โอ้ย โคตรไวอะครับ มัน มัน มันปาเป็นแสนแล้ว สองแสนแล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย อะไรกันครับนี่ กู กูตายแล้ว <laughs> เพลง ปั่นประสาทมากเลยอะ กดได้ห้าครั้งนะฮะ อื้อหือ กดไม่ทัน <laughs> ไม่ใช่กดไม่ทัน กดเลย เอาว่ะ มาดี มาดี หมื่นกว่าแล้วครับผม สี่หมื่นเข้าไปแล้ว ห้าหมื่น หกหมื่น จะแสนหนึ่งหรือไม่ โอ้ แสนหนึ่งไปแล้วฮะท่านผู้ชม โอ้ จะหนึ่งล้านป่ะเนี่ย เกือบร่วง เหมือนเปโกะ เปโกะนี่รู้สึกว่าโกงสุดมั้งตัวละครเนี่ย เมื่อกี้เท่าไหร่วะ แล้วทำไม high score มัน หนึ่งจุดห้า บวกเจ็ดนั่น เอา high score นี่มัน bug ใช่ไหมหรือไม่ น่าจะใช่แหละ high score น่าจะ bug นะฮะท่านผู้ชม เอาล่ะผมว่าไปตัวละครอีกตัวหนึ่งดีกว่านะครับผม อุ๊ย ปลดล็อกหมดเลย อันนี้ อันนี้ไข่วาตาเมะ อ๋อ เออ ผมก็งงว่า ตัวอะไรนะ ใช่ไหม กระโดดได้สองครั้งเหมือนกับกูล่านะครับผมนะ ไปทีละตัวนะครับ เอ่อ ability จะเป็น speed down นะ ไป ไปลองกัน ชึบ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  เอาใหม่ คือไอ้ ability เนี่ยเราไม่ต้องกดนะครับ มันอัตโนมัติเวลาเราเล่นไปเรื่อยๆ แต่กูโดนน่ะ กูตายง่ายไปอ่ะ บางทีอ่ะ ยังเล่นไม่ครบเลย เนี่ย สกอร์แม่งยังไม่พุ่งเลย แล้วก็ อื้อหือ ยังพูดไม่จบ จะบอกว่าถ้ากดค้างนะครับ มันจะ อย่างนี้ มันจะอยู่ได้นานกว่านะ อยู่กลางอากาศได้นานกว่า ถ้ากด spacebar ค้างนะครับ บุย บุย ตาย อาเมะเสียงกรีดร้องนี่รู้สึกโหยหวน ชุบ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  เอกลักษณ์ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เกมนี้ก็จะยกมา เยอะ เอ้ย อุ้ย เกือบตายแล้ว บุย บุย เนี่ย พอเวลาแบบว่า พื้นมันสูงๆใช่ไหม จะโดดไม่ค่อยถึง มันถึงนะ แต่มันจะยากนิดนึง ต้องกะจังหวะให้ดี ผมว่าไปตัวต่อไปดีกว่า แล้วผมเล่นอีกนานน่าจะยังไม่ถึงหมื่น <laughs> ไปไปไป ผมว่าคนนี้อยากให้เก็บเป็นตัวสุดท้ายมากเลย ผมจะเรียงจากนี่ละกัน วนมานะฮะ ลูเซียเป็นตัวละครสุดท้ายนะครับ ไปที่โคโลเน่กัน เปลี่ยนตัวละครเพลงก็เปลี่ยน เอ้ย ลืมดูเลยว่าตัวละครมันมีอะไรบ้าง ไปดูใหม่ โอเค เรามาดูใหม่ <laughs> นะครับ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ โคโลเนะนะฮะ ก็จะกระโดดได้สามครั้งนะครับ Ability Mode นะครับ ก็จะเป็น Dongo Mode นะครับ ยังไม่รู้เลยว่ามันทำอะไรนะ โอเค ไปลองกัน อย่าลืมนะครับ กระโดดได้สามครั้งด้วยกันสำหรับโคโลเนะ ส่วน Dongo Mode นี่คืออะไร ไม่เข้าใจ โคโลเนะ โคโลเนะ น้องหมา เฮ้ย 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 อ้า เอาใหม่ คือ high score ผมแม่ง bug ไปแล้วอะ <laughs> ได้ล้านหนึ่งจนแม่ง bug ไปแล้วอะ ผมยังไม่รู้เลยว่า ไอ้ Dongo Mode เนี่ย มันใช้ทำอะไร อันนี้ อันนี้ผมงงนะเนี่ย มันคือไม่มีอะไรเลย โดนหนามแล้วจะไม่ตายเหรอ ไม่ใช่ดิ ไม่ทราบว่า Dongo Mode เอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะ เมื่อกี้เล่นอยู่ก็งงๆ โหมด Dongo Mode นี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ <laughs> โอเค ถ้าใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ไปตัวต่อไปกัน โอเค ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าแกะหื่น อ่า โอเค ไป วาตาเมะจะมีทั้งหมด สอง นะครับผม จะมี Hover ด้วย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ability เนี่ย ของวาตาเมะเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ กระโดดได้สองครั้ง แล้วก็มี ability hover hover อืม เสียงแกะ อ๋อ โอเค คือจะ
お前はもう
กดผิด
死んでいる。何？
ผมพอรู้แล้วว่าวาตาเมะมีไว้ทำอะไร ability ของเธอนะครับผม ก็จะเป็นแบบว่า อ่ะ เดี๋ยวผู้ชมดูนะ เดี๋ยวผมจะกดแล้วค้างนะ เนี่ย มันจะลงช้า เฮ้ย ใช้ได้อยู่ ลงช้า อารมณ์แบบเหมือนมีการเวลาหยุด แต่ก็ต้องใช้ให้เป็นไม่งั้นก็ตาย
お前はもう
<laughs> ตายเหมือนผมเมื่อกี้ แม่แม่แม่
お前はもう。
นี่ ได้อยู่ เอ้ย โอ้โห ลงซะเร็วเลย <laughs> เอาเป็นว่าวาตาเมะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ผมว่าเล่นยากด้วย จริงนะ เล่นยาก ไปตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับผม ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ลูเชีย นะครับ หรือไม้กระดาษนั่นเองที่เรารู้จักกันนะครับ กระโดดได้สามครั้ง มี ability เป็น shield หรือว่าเป็นเกราะนั่นเอง เกราะนี้ก็จะช่วยแบบว่า ไม่ให้โดนหนาม โดนหนามก็จะไม่เป็นไรแบบนี้นั่นเอง เกราะเธอ เกราะน้องหายไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย ผมชอบเสียง แบ็กกราวด์ของ ของนางมากเลย คือแบบ ให้ความรู้สึกแบบ โอเคอะ เดี๋ยว ทำไมผม เดี๋ยวนะ เกมบั๊กใช่ไหม เอ้ย ผมไม่มีโล่อะ ผมเกิดใหม่ ผมไม่มีโล่อะ หรือว่าต้องออกก่อน ไหนลองออกดิ โอเค เกมบั๊กนะฮะ ถ้า restart นะฮะ เขาจะไม่ให้เกาะเรามานะครับ ท่านผู้ชม เราต้องออกไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ โอเค เกมมันก็จะมีบั๊กแบบนี้แหละ เป็นเกม fan-made นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่เกมเต็มนะฮะ เอาไว้แบบเล่นสนุกสนุก เวลาเราอยากเล่นอะไรที่มัน เหมือนแบบว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เราเสพติดอะไรสักอย่างนึง อ๋อ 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 โล่หายไปแล้วนะ จริงๆผมต้องออกไปเปลี่ยนตัวละครนะ โล่ถึงจะกลับมา เนี่ยเดี๋ยวผม restart ปุ๊บ โล่แม่งไม่มี ผมต้องออกไปก่อน อีปุย อีปุยคืออะไร อีปุยคืออะไร เฮ้ย โอ้ กำลังจะชมว่าเล่นลูเชีย มันก็ถึงหมื่นได้ แต่ก็ตายตอนสองหมื่น <laughs> โอเค ก็หมดแล้วนะฮะสำหรับ หก ตัวละครนะครับผม ตอนนี้เพลงยังบั๊กอยู่เลย มันไม่ได้บั๊กหรอก มันมีอยู่แล้วแหละ ก็นะครับผม มันไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เล่นให้ดูไปแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ อยากจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ตัวเกมไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะ ไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ บอกก่อนนะครับว่ามือถือเล่นไม่ได้นะครับ เล่นได้แต่ บนคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมหา save นี้ไม่เจอครับไอ้ save เกมเนี้ยผมหาไม่เจอ <laughs> ผมลบ save ไม่ได้ คือเล่นแล้วเล่นเลยนะครับ ถ้าใครหาได้ก็มาบอกผมหน่อยแล้วกันเนาะ ถ้าใครเอาไปเล่นแล้วหา save เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมจะลบแล้ว แล้วก็มานั่งทำคอนเทนต์ใหม่ไง คือคอนเทนต์เดิมอ่ะผมเสียไปแล้ว เพราะว่าผมเล่นไปครบแล้วไง ผมกะจะเล่นแบบว่าปลดล็อกทีละตัวทีละตัวทีละตัวใช่ไหมเออจะได้รู้ว่ามันปลดล็อกยังไง แต่ไม่ทันแล้ว คือตอนอัดจบคลิปอะแม่งครบหกตัวไปแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่าเออไม่เป็นไรหกตัวก็ได้ไม่มีปัญหา เราก็พอไถถูถูไถไปได้อยู่ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบแนวแนวนี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมหาเกมแนวนี้มาทำอีกนะ มาทำคลิปนะครับ ไม่ใช่ให้ผมไปทำเกมนะ ไม่ใช่นะ ทำเกมไม่เป็นนะ โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม มีข้อสงสัยอยากถามอะไรก็ถามใต้คลิปได้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม